เอาละครับ มาต่อกันที่สถานการณ์ของเจ้าไห่ หลังจากที่ได้ข้อมูลมาเอ่อจากเรนซือที่ตอนนี้เป็นเจ้าเอิญไปแล้ว
ค่ะ ข้อมูลรอบนี้ก็ทำให้เรารู้เรื่องคาร์โล ทายาทตระกูลมาจิเดล ชัดขึ้นเยอะเลยนะคะ
ครับ เห็นว่าได้รู้ทั้งเรื่องเอ่อความแข็งแกร่งของเขา จุดประสงค์ที่มาแถวนี้
ใช่ค่ะ แล้วก็เรื่องภูมิหลังที่ว่าเขาได้รับมอบหมายให้ดูแลพื้นที่ในจักรวรรดิอาคา คล้ายๆ กับกรณีของลอร่าในแคว้นเวอร์ไซน์นั่นแหละค่ะ แต่สเกลเขาใหญ่กว่ามาก
แต่ถึงพื้นที่ใหญ่กว่าก็ดูเหมือนจะคุมไม่ง่ายเท่าไหร่นะครับ เพราะมีกลุ่มอำนาจเดิมอยู่เยอะ
อืม ใช่ค่ะ ต่างจากลอร่าที่เริ่มจากศูนย์ในเวอร์ไซน์อันนั้นคือคุมได้เต็มที่เลย แต่คาร์โลนี่เอ่อยังมีปัญหาตรงนี้อยู่
แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ยังถือว่ามีอำนาจพอตัว ควบคุมธุรกิจส่วนใหญ่ได้แล้ว
ค่ะ แล้วก็มีผู้เชี่ยวชาญระดับ แปด ในสังกัดอีกเป็น สิบ คนเลยนะคะ อาจจะมากกว่านั้นด้วยซ้ำ แต่ที่แน่ ๆ คือยังไม่มีระดับ เก้า
อืม ไม่มีระดับ เก้า แล้วก็เหมือนว่าจะเป็นคนค่อนข้าง เอ่อ เก็บตัว ไม่ค่อยแสดงออกเท่าไหร่ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เจ้าเอิญบอกว่านิสัยค่อนข้างอึมครึม เดาใจยาก
แล้วอะไรทำให้คนแบบเนี้ยหันมาสนใจแคว้นเวอร์ไซน์ได้ล่ะครับทำที่ดูเหมือนจะอยู่นอกเขตอิทธิพลของเขา
จุดเริ่มต้นมันมาจากตอนภัยพิบัติแมลงอะค่ะ ตอนนั้นสถานการณ์มันวุ่นวาย เขาก็เลยเริ่มจับตาดู แล้วก็ไปเห็นความเคลื่อนไหวของเจ้าไห่เข้า
อ๋อ โดยเฉพาะเรื่องสินค้าพิเศษจากแดนสุขาวดี ที่ลอล่าเป็นคนขาย
ใช่เลยค่ะ คาโลมองว่านี่เป็นโอกาสทางธุรกิจครั้งใหญ่มาก ที่จะช่วยให้ตัวเองแข็งแกร่งขึ้น สู้กับทายาทคนอื่น ๆ ในตระกูลได้
แสดงว่าหลักๆ ก็คือผลประโยชน์ทางธุรกิจ ต้องการอำนาจเพิ่มสิละครับ
ถูกต้องค่ะ เขาต้องการดีลนี้มาก ๆ ถึงขนาดวางแผนส่งออก้ากับเจ้าเอิญมาเจรจากับลอล่าเลย
แล้วถ้าเจรจาไม่สำเร็จล่ะครับ
แผนต่อไปก็คือใช้ไม้แข็งค่ะ อาจจะลักพาตัวลอล่า หรือถ้าจำเป็นก็อาจจะอ่ากำจัดทิ้งเลยเพื่อยึดธุรกิจในเวอร์ไซน์มาเป็นของตัวเอง
โอ้โห เด็ดขาดมาก แต่สุดท้ายแผนก็พัง
พังไม่เป็นท่าเลยค่ะ เพราะทั้งออก้าทั้งเจ้าเอิญโดนเจ้าไห่จับไปทำเป็น undead ซะก่อน
ครับ ข้อมูลพวกนี้ก็น่าสนใจ แต่สำหรับเจ้าไห่เอง เรื่องด่วนกว่า คือต้องไปเมืองฮวาเฉิงให้ทันเวลา
ใช่ค่ะ เขาก็เลยคุยเรื่องนี้กับกรีนแล้วก็คลินช์ด้วย
เห็นว่ามีประเด็นเรื่องจะเปิดเผยตัวตนกับลอร่าด้วยเหรอครับ กรีนเสนอขึ้นมา
ค่ะ กรีนมองว่าบางทีอาจจะถึงเวลาแล้ว เพราะดูเหมือนลอร่าเองก็น่าจะพอรู้ขอบเขตอยู่บ้าง แล้วการมี undead อย่างเจ้าเอิญอยู่ใกล้ๆลอร่าก็ช่วยให้รู้ความเคลื่อนไหวได้เร็วขึ้นด้วย
แต่เจ้าไห่ก็ยังลังเลใช่ไหมครับ โดยเฉพาะเรื่องอีวาน ผู้นำตระกูลเวอร์ไซน์
อืม ใช่ค่ะ กังวลว่าอีวานเป็นนักการเมืองเก่าเกม ถ้าเกิดรู้เรื่องหรือสังเกตอะไรผิดปกติขึ้นมา อาจจะกลายเป็นปัญหาใหญ่ได้
ส่วนคลินต์ก็เชื่อว่าถ้าลอร่าไม่คิดหักหลัง ก็คงไม่บอกอีวาน
ค่ะ แต่ไม่ว่าจะยังไงทุกคนก็เห็นตรงกันว่าคาร์โลและตระกูลมาจิเดลนี่แข็งแกร่งจริง
ครับ กรีนก็ย้ำว่ายังไงก็ต้องรักษาความสัมพันธ์กับตระกูลเวอร์ไซไว้ เพราะเขามีระดับ เก้า อยู่ ซึ่งจำเป็นมาก
ๆ ดังนั้นเป้าหมายระยะสั้นตอนนี้ก็คือ ต้องไปให้ถึงเมืองฮวาเฉิงภายในสองวันให้ได้
ครับก็หวังว่าระหว่างนี้คาร์โลจะยังไม่เคลื่อนไหวอะไรนะ
เจ้าไห่ก็มอบหมายให้เจ้าเอิญใช้เอ่อความสามารถของอินทรีอสูรคอยสอดส่งเส้นทางล่วงหน้าแล้วค่ะ
แต่การเดินทางรอบนี้ดูจะเสี่ยงกว่าเดิมเหมือนกันนะครับ เพราะอินทรีอสูรมีพลังแค่ระดับ หก เอง
ใช่ค่ะ ถ้าบินไปเจอพวกสัตว์อสูรหรือ undead ระดับ เก้า เข้า อาจจะลำบาก ไม่เหมือนตอนเจอผู้เฒ่าบัฟ ที่ตอนนั้นเจ้าไห่เองก็มีกำลังระดับ เก้า เหมือนกัน
ต้องระวังตัวกันน่าดูเลยนะครับ ขณะเดียวกันทางฝั่งมิติเองก็มีการพัฒนาไปเยอะเหมือนกัน
ค่ะ ฟาร์มในมิติตอนนี้เป็นระดับ สิบห้า แล้ว พื้นที่ก็เพิ่มเป็น สี่สิบแปด หมู่ กำลังปลูกพืชหลายอย่างเลย
ทั้งหัวไชเท้าผลไม้น้ำมันข้าวไผ่ข้าวโพด
ค่ะ แล้วก็มีพวกกะหล่ำปลี มันฝรั่ง พริกหวาน ดักแด้เขียว ผลไม้เขียวอีกอย่างละนิดหน่อย
ปลูกเยอะขนาดนี้หลักๆก็คือส่งให้ลอร่าเก็บไว้ใช้เอง แล้วก็เตรียมสำหรับฤดูหนาวด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เตรียมพร้อมเต็มที่ ส่วนที่ป้อมปราการภูเขาเหล็กก็คืบหน้าไปเยอะเหมือนกัน มีการปรับปรุงที่ดินอีกเป็นพันหมู่เลยนะคะ เอาไว้ปลูกผักธรรมดาสำรอง
การเตรียมรับฤดูหนาวนี่ดูคอมมากเลยนะครับ ทั้งอาหาร เสื้อผ้า เชื้อเพลิง น้ำ
ค่ะ อาหารก็ได้จากในมิติส่วนหนึ่งจากที่เก็บเกี่ยวเองส่วนหนึ่ง เสื้อผ้าก็มีทั้งหนังกินทู่ เสื้อผ้าฝ้ายที่ได้จากเมืองคาซา เชื้อเพลิงก็มีต้นน้ำมัน สังข้าวโพด ข้าวไผ่ น้ำก็มีแหล่งน้ำในมิติอยู่แล้ว แถมยังเลี้ยงกระต่ายตาสีฟ้าไว้เป็นเสบียงอีก
สภาพความเป็นอยู่ของทาสที่นั่นคงดีกว่าที่อื่นเยอะเลยนะครับ
ดีกว่ามากค่ะ เรียกว่าเตรียมพร้อมรับมือฤดูหนาวเนี่ยค่อนข้างสมบูรณ์เลย
ฟังดูแล้วการเตรียมการภายในนี่แข็งแกร่งมากจริงๆอะครับ แต่ก็นั่นแหละภัยจากข้างนอกก็ยังน่ากังวลอยู่ ทั้งการเดินทางทั้งเรื่องคาโล
ค่ะ มันก็เป็นความท้าทายที่เจ้าไห่ต้องเจอ คือต้องสร้างฐานข้างในให้มั่นคงสุดๆ ไปพร้อมๆกับรับมือโลกภายนอกที่ทั้งอันตราย ทั้งการเมือง มันเป็นสมดุลที่ต้องจัดการดีๆต่อไปค่ะ